สวัสดีครับ สมาชิกไทยคลีนเอเนอร์จีโครงการพลังงานสะอาดเพื่อสุขภาพคนไทยครับ วันนี้ทางบริษัทจะมาอธิบายถึงวิธีการรับค่าปันผลสมาชิกใหม่ที่เกิดขึ้นในสายงานเรานะครับ ซึ่งเป็นรายได้ระหว่างทางนะครับว่าทำอย่างไร และมีการคำนวณอย่างไรครับ การรับผลประโยชน์นะครับ ทุกคนนะฮะที่ต้องการรับผลประโยชน์จะต้องมีการช่วยสั่งซื้อสินค้าการเกษตรในโครงการในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบของเดือนนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ ท่านเลือกซื้อช่วยซื้อสินค้าวันไหนก็ได้นะครับ ระบบจะอนุมัติ ค่าปันผล การจับคู่สมาชิกใหม่ที่เกิดขึ้นในองค์กรของท่านนะครับ ไปจนถึงวันที่สิบของเดือนถัดไปนะครับ ซึ่งค่าปันผลนั้นจะทำการโอนเข้าบัญชีของท่านหลังเที่ยงคืนของวันนั้นๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านช่วยซื้อสินค้าการเกษตรหลังวันที่สิบนะครับ เช่นซื้อวันที่ ยี่สิบแทนนะครับ ระบบก็จะทำการอนุมัติค่าปันผลสมาชิกใหม่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงวันที่ สิบ ของเดือนต่อไปแทนนะครับ ส่วนวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า นะฮะที่ท่าน เป็นสีขาวที่ท่านไม่ได้มีการช่วยสั่งซื้อนะฮะเว้นว่างไว้นะครับ หากมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นท่านก็จะไม่ได้รับค่าปันผลสมาชิกใหม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องซื่อสัตย์ตรงเวลาและมีวินัยในตนเองนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณครับ ค่าตอบแทนสมาชิกใหม่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสมาชิกใหม่ในองค์กรของท่าน เมื่อสมัครแล้วนะฮะ มีการช่วยซื้อสินค้า หากไม่มีการช่วยซื้อสินค้าก็จะไม่มีค่าปันผลการจับคู่นะครับ การคำนวณจะแบ่งออกเป็นซ้ายขวานะครับ ตัวเราสีฟ้า หาสมาชิกใหม่ซ้ายและขวา ระบบจะคำนวณนะครับนี่คือค่าปันผลสมาชิกใหม่ติดตัวที่ ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหาเพิ่มมาเป็นสีเขียวนะฮะทั้งซ้ายและขวา ตรงนี้จะไม่มีค่าจับคู่ให้นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านต้องลงไปช่วยในชั้นที่สองชั้นที่สามในชั้นลึกลงไปแทนนะครับ ไม่ต้องหาติดตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แค่สองคนก็พอ ค่าจับคู่ที่เกิดขึ้นนะฮะ ค่าปันผลตัวนี้นะฮะ จะ มีการ โอนค่าปันผลให้ท่านไปจนถึง ชั้นที่สิบหกนะฮะ หากมีสมาชิกเกิดใหม่นะครับ ในองค์กรของท่านนะครับ ทีนี้เมื่อองค์กรของเราโตขึ้นนะครับ การปันผลสมาชิกใหม่ก็จะใช้วิธีการเดียวกันทั้งหมดนะฮะในทุกๆชั้นนะครับจากซ้ายมาขวานะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ย ไม่ลงไปช่วยเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น คิดว่าเริ่มก่อนก็ได้เงินก่อนนะฮะซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะครับระบบเราออกแบบมาให้ทุกท่านทำงานนะครับ ยกตัวอย่างนี้ครับ เราไม่ทำงานนะครับคิดว่าไม่ต้องทำก็ได้ค่าปันผลนะครับ ในขณะที่ฝั่งซ้ายนะฮะสีเหลืองสมาชิกเก่าซึ่งเป็นแม่ทีมนะฮะ ได้มีการช่วยสมาชิกนะฮะให้องค์กรเติบโตในชั้นสีแดง และชั้นสีม่วงนะครับ ค่าปันผลที่เกิดขึ้นจากชั้นล่างสุดนะครับ ของตัวเราจะไม่แมทกับฝั่งขวาเลยแต่ว่าในตัวของสมาชิกซึ่งเป็นแม่ทีมสีเหลืองนะครับ ก็มีการจับคู่กันนะครับเพราะว่าองค์กรของเขาเนี่ยมีการแมทชิ่งกันนะครับ ค่าปันผลก็จะเกิดขึ้นเป็นลำดับเป็นชั้นตามภาพนะครับ สรุป ในตัวของแม่ทีมนะครับสีเหลืองนะครับจะมีรายได้ค่าจับคู่สมาชิกใหม่เนี่ยตรงนี้นะฮะที่สี่ร้อยบาทนะครับผม แล้วก็ไล่มาเป็นลำดับชั้นนะครับสองร้อย หนึ่งร้อยและห้าสิบบาทนะครับในขณะที่ตัวเรากับองค์กรฝั่งขวา ซึ่งไม่ได้ทำงานนะครับ ก็จะมีรายได้วันนี้เท่ากับศูนย์บาทนะครับผม เริ่มก่อนเริ่มทีหลังไม่สำคัญนะครับคนขยันเท่านั้นสมควรได้รับผลตอบแทนทุกคนสามารถแซงกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องลงไปช่วยให้ทุกท่าน เข้าใจตรงกันแล้วก็มีรายได้กันทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ